ฉันใส่สีเหลืองสตาฟ
เอาเสื้อด้วยดีไหม
หนาวมาก
เอาเสื้อหนาวไหม
เสื้ออะไรฮะ เอาเสื้ออะไรเหมือน
อ๋อเหรอฮะ
เหมือนนะนี่ชื่อจริงเหมือน แล้วคุณตะวันเหมือนใครอะคะ
อะไรนะครับ ผมนะครับ ชื่ออะไรฮะโอ้เยอะ ชื่อตะวันเยอะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะครับ หน้าตาไม่แน่ใจ หน้าตาก็ไม่ทุเรศมากเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่าน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ใดๆทุกสิ่งอย่ามัวไปวิ่งอะไรกันเรากระทืบเท้าพัน อ่าโชเฟอร์เดี๋ยวโชเฟอร์ขึ้นมาดูว่าใครกระทืบเท้ารถแกนะฮะ อ่าเดี๋ยว อ่า วันนี้นะครับนักจัดรายการที่จะเดินทางไปร่วมกับรถของเราทริปของเรานะครับวันนี้ก็มีสามท่านนะครับมีผมถวันชัยรัตน์มีคุณอมรบรรจงหมอมรนะหมอมรใครไม่สบายเป็นลมวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนเดี๋ยวติดต่อหมอมรได้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับพี่หนุ่มสุทนนะครับพี่หนุ่มสุทนนะฮะ ขอเชิญด้านหน้าหน่อยครับ พี่หนุ่มสุทนนะครับจัดรายการไปไหนมานะครับเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะทุกๆวันอาทิตย์สี่โมงเย็น นะครับเป็นผู้ที่เป็นกูรูกูรูด้านสถานที่ท่องเที่ยวบอกได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
อ๋อข้างหลังพยายามขยับมาข้างหน้าหน่อยนะครับพยายามที่จะให้เต็มด้านหน้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะน้ำหนักมันไม่สมดุลใช่ไหมฮะเวลากระดอนกระเดินเนี่ยท้ายมันอาจจะ ใช่ไหม ครับด้านหน้าอีกหน้าอีกสามนะฮะด้านหน้าอีกสามถ้างั้นเดี๋ยวเอ่อพี่อมรพี่สุทนพี่ตะวันนั่งหน้าเลยสามคนนะ โอเคนะฮะอ่าเดี๋ยวทักทายหน่อยทักทายหน่อยนะครับพี่อมรครับ
ขอต้อนรับทุกท่านค่ะมาสายนิดนึงค่ะขออภัยจัดรายการเสร็จสิบโมงซิ่งสุดชีวิตเกือบจะชนมาถึง แต่คนที่ซิ่งนี่โชเฟอร์ที่บ้านค่ะมานั่งมาท่องนะโมตั้งแต่ขึ้นทางด่วน ต้อนรับทุกท่านนะคะก็คงจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราจะจัดกิจกรรมร่วมกันค่ะ
นะครับอ่าพี่อมรนะฮะ เมื่อวานไป งาน Thailand Smart Money ที่ศูนย์ศิริกิติ์นะครับปรากฏว่าแฟนคลับที่ไปที่ห้องส่ง หนึ่งร้อยจุดห้า นะครับมีแต่แฟนคลับพี่อมรหมดเลย นะฮะ ไปถึงก็หมอมรอยู่ไหมคะหมอมรอยู่ไหมครับ
รวยอ่ะคนมีอายุรวย
เอองาน Thailand Smart Money เนี่ยนะฮะโอ้เป็นอะไรที่ผมก็แปลกใจมากเลยนะครับปรากฏว่าอ่าวัยเกษียณอะเยอะมาก คือคนที่มีเงินไง คนที่มีเงินแล้วไม่รู้ว่าจะจะลงทุนยังไง เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะต้องพึ่งเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหมครับ เนี่ยปรากฏว่าโอ้เป็นเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์มากว่าเรื่องสถาบันการเงินเนี่ยคนที่มีตังค์เยอะๆเนี่ยเนี่ยกลุ่มนี้เยอะนะฮะ
ทุกท่านเนี่ยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเอ่อเวลาเราจัดอะไรกับคนมีกระตังเนี่ยก็พึงระลึกว่าคนหลังเกษียณนี่แหละมีกระตัง นะเราก็จะจัดงานแบบนี้เยอะๆอ่ะพี่สุธรครับพี่สุธรแนะนำตัวหน่อย
เออพูดไม่ถูกเลย <laughs> ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับที่จริงเนี่ยวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตาก แล้วก็เมื่อคืนบึงบึงรถมา เพราะว่าสองครั้งแล้วไม่ได้ไป ครั้งนี้ก็เดี๋ยวก็คงไปแค่ครึ่งทาง <laughs> แล้วก็ต้องเดินทางต่อ ก็เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นเป็นแฟนของ คลื่น ร้อยจุดห้า ของเรานะครับ ก็เชื่อว่าเดี๋ยวไม่ว่าทีมนี้หรือว่าพี่มอนหรือว่าคุณถวันอะไรเนี่ยนะครับ ก็คงจะสร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในรถของเราเนี่ยหลากหลายมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาบอกช่วงแรกเนี่ยเขาจะให้ผมคุยไปก่อน จนกระทั่งถึงปั๊ม ปั๊มปตทสระบุรีเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ย ได้เปิดกำหนดการกันแล้วหรือยังเนี่ยนะครับ เปิดกันแล้วใช่ไหมครับ เข้าใจว่าพอรถจอดปุ๊บเนี่ยคงท่องได้ขึ้นใจเลยใช่ไหมครับ ลองเซิร์ฟเซิร์ฟสักนิดได้ไหมครับ สะอาด สะอาด
มีคำขวัญมีคำขวัญ
สะอาด สะอาดกายและ เห็นไหม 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 อ่า เห็นไหมครับ ส่วนหนึ่งเห็นไหมครับ ต้องท่องให้ขึ้นใจนะครับ สะอาดทั้งกายและสะอาดทั้งใจนะครับ อ่า แล้วก็ก็แน่นอนนะครับ ยี่สิบบาทเนี่ย ให้ไปเลยครับ เพราะว่าเขาเอาไปทำบุญ ก็จะมีบอกเรื่องราวต่างๆของโรงเรียนต่างๆเนี่ยครับ เรื่องของการศึกษาเนี่ยครับ
พี่สุทนฮะ
ครับผม
คือยี่สิบบาท
อ่า
มันเป็นอะไรที่เขาบอกมาว่าช่วยกันบริ
ครับ